ากกินแตงไทยครับครับ ผมครับ อืม โอ้แตงไทยสองลูกเลยครับผมน้ำมันตกมันไหลอาบแก้มเลยครับเช็ดขี้ตาให้ด้วยคุกเข่านอนขอกินแตงไทยน่ารักมากๆเลยพ่อแสนแม่แม่แซวว่าตกมันจริงหรือเปล่าเนี่ยดูน้ำมันตกมันผมด้วยครับแม่แม่ไหลถึงคางแล้วครับ <laughs> สวัสดีค่ะ
ไม่ได้คนในกัจจะเลย ลาบิดตบยี
ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะน้องนางจะไปไหนลูก
ไป
นางวันนี้นางออกเดินเล่นยามเย็นค่ะเอาน้องไปด้วยหนูนะน้องไปด้วย <laughs> น้องอยากแต่เที่ยวเลยน้อง
โอ้ยคุณ
ไป
โอ้ยรถรถโอ้ย
เอารถมารถมารถมาจ๋าลูกจ๋า เดี๋ยวรอให้รถไปก่อนเด้อ อืม ให้รถไปก่อน ตัวอ้วนๆด้วยค่ะแม่แม่ ตัวอ้วนๆตัวน้อยๆ ไป น้องนางก็เดินปกติเลยนะคะแม่แม่ เมื่อกลางวันน่ะเล่นดินเล่นโคลน เล่นน้ำแบบว่าโอ้โห สุดเหวี่ยงมากเลยนะคะวางเท้าก็วางเต็มดีด้วย แต่ว่าคือน้องอ่ะไม่ได้เจ็บเท้านะแม่แม่ค่ะ แต่ว่าน้องแบบเวลาเดินจะได้ยินเสียงแกรกแกรกอย่างเงี้ยค่ะ อ่าแต่ถ้าสองสามวันนี้ยังได้ยินเสียงอยู่จะพาน้องนางไปให้คุณหมอเขาเอ็กซเรย์ดูนะคะเพื่อความโล่งใจขาตั้งค่ะ เออเราจะได้สบายใจด้วยเนาะแม่แม่แต่ก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่า
ก่อนจ้าก็
เลี้ยวไหม น้องนาเดินตะเลิดไปซิตาอ้วน
เออไม่ได้เออเอาเดียวไอ้ไอ้ยี่ไอ้
<laughs> ไปยายเขามีอะไรล่ะคะวันนี้ มาถึงก็เลี้ยวมาเลย
มันเกี่ยวโอ้ย
กล้วยไม่สุก กล้วยไม่สุกค่ะ
มันเกี่ยว
อืม เอามันแก้วถุงหนึ่งด้วยย่า จ้ะ
โอ้ย
แล้วถ้าแม่จะถือ
บิ๊กอะบิ๊ก
จะถือกลับได้
เดี๋ยวให้กัน
อ่ะ
บิ๊กเออ
กล้วยยังไม่สุกนะคะแม่แม่กล้วยยังเขียวอยู่ค่ะ ทีแรกว่าจะมาเอากล้วยแต่ว่ากล้วยบ้านยายยังไม่สุกนะคะ มันแก้วไปถุงหนึ่งด้วยค่ะย่าจ้า โอเคปะ ขโมยมันแก้วคุณยายไปถุงหนึ่ง
มีเสียง
<laughs> ฮะ
ตัวนี้ให้ปล่อยพลังไม่ได้เพราะสายมีเสียง
ปล่อยพลังยังไม่ได้
ต้องดู
ก็พาน้องนาเดินออกกำลังกายยามเย็นๆนะคะแม่แม่ยืดเส้นยืดสายค่ะนะคะแล้วก็
สังเกตสังเกตดูเสียงขาหลังเห็นปะ
เอ่อได้มาแวะร้านคุณยายกลัวเขาจะเหงานะคะนี่ วันนี้วันพฤหัสหน้าบ้านเรามี เอ่ออะไรนะ มี ตลาดวันพฤหัสด้วยนะคะ ไป ให้เขาเดินยืดเส้นยืดสายไปค่ะแม่แม่ สังเกตดูเวลาน้องเหยียบเท้าเขาก็เหยียบเต็มดีนะแม่แม่ค่ะแต่ว่าอาจจะมี ช่วงแบบเคล็ดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่แสดงท่าทีออกมาให้เห็นว่าเจ็บฮะ
ไม่เที่ยวด้วย กลับไม่เที่ยว
ฟังอยู่ยังไม่ได้ยิน
แต่ก็ต้นยังว่า
ใช่เสียงมันมาหมาเด้อหมาเด้อหมาเด้อหมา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  <laughs> เฮ้ย เห็นน้องหมาไม่ได้นะคะแม่แม่ของขึ้น อ่าเลี้ยวเลยไปกินที่บ้านกับพ่อแสนจ้า
เยอะเยอะมา
เดินเวลานิดเวลาหน่อยก็ให้แต่ได้เดินค่ะแม่แม่ ให้ได้ยืดเส้นยืดสายนะคะพาน้องเดินเล่น ไป
อืมก็ไหน ก๊อก ก๊อก
อืม
ก๊อก นี่ถ้าไปคุยแบบนะ ก๊อก นี่แล้วก็ตัวป้าเอ้ยเอ้ยไอ้
ป่ะป่ะป่ะ เดินตามผลไม้พ่อต้อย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 เลยค่ะแม่แม่ <laughs> เอ่อจะมีแตงไทยกับมันแก้วนะคะวันนี้ซื้อ ให้ลูกนางกินกับพ่อแสนค่ะ ไป น้องเก็บต้นถ่อนนะคะมากิน